รู้จักค่ะ รออยู่ค่ะ
พอรู้
ทราบค่ะติดตามข่าวตลอดเลย
พรรคเพื่อไทยเขาสมมติพวกรากหญ้าไงนะเราต้องตีขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เราไปลาดตั้งแต่ข้างบนลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
คือประชาชนที่อยู่ในระดับล่าง แล้วถ้าเกิดว่ามันทำได้เร็วอ่ะ เงินมันก็จะหมุนหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ
เศรษฐกิจรากหญ้าถ้าเงินตัวนี้ออกมาป้าว่ามันจะดีนะ
เพื่อปากท้องของพี่น้องเรานะคะ
อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราอ่ะ เศรษฐกิจมันแย่ เศรษฐกิจมันไม่ดีเลย แล้วคนรากหญ้าคนที่อยู่ในระดับล่างน่ะ ถ้าเกิดเขาได้เงินนี้แล้วเขาสามารถจะประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวของเขาได้อะ มันจะดีขนาดไหน แล้วเราก็เจริญไปด้วยกัน ทำไมจะต้องค้านด้วยล่ะคะ คนค้านคุณก็ไม่ต้องกังวลล่ะค่ะ ก็ไม่ต้องใจก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตีฟูให้มากนักว่ามันจะโน่นนี่นั่นลองให้เขาทำดูก่อน จริงความจริงอ่ะ คุณไม่ใช้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลย แต่คนที่เขาต้องการใช้อ่ะ มันเยอะกว่า ดูสิถ้าเกิดว่าใน ครอบครัวหนึ่งเขามีคน10 คน เกิดเขาได้เงินอ่ะ เขาได้เป็นแสนก็สามารถที่จะสร้างอาชีพได้
เราจะไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ นะไปซื้อพวก อุปโภคบริโภคมาขายแบบของหน้าร้านของชำเล็กๆน้อยๆมันได้เยอะนะ ป้าว่ามันได้ประโยชน์เยอะ
ซื้อของไว้บริโภคอุปโภคนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะปกติรายเดือนประจำเดือนนี้เราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ บางส่วนก็อาจจะเอามาลงทุน
ตอนนี้ลูกสาวยังค้าขายอยู่ยังทำพวก ขายเสื้อผ้าขายพวก แต่ทำธุรกิจส่วนตัวนะก็คงจะไปลงทุนพวกนี้แหละ
ความตั้งใจนะคะ คือต้องซื้อของอุปโภคบริโภคอยู่แล้ว แต่จะไม่ซื้อในระดับที่เป็นห้างเป็นอะไร จะซื้อของชาวบ้าน ต้องการให้ เงินตรงนี้หมุนไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ ตามให้มันหลายวงรอบอ่ะ
คือสำคัญที่สุดเนี่ยจะเน้นการที่จะไปสนับสนุนอุดหนุนของชาวบ้านนะคะ ถ้าเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่ถึงมือบ้านนี้นะคะ จะทำให้การค้าขายเศรษฐกิจนี้ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ทำดีๆมีเงินแสนเงินล้านได้นะ ขอให้กำลังใจคุณเศรษฐาผลักดันไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตตัวนี้ให้สำเร็จให้ได้พวกเรารออยู่นะคะสู้ๆขอให้รอขอให้สำเร็จ